เปิดอาชีพปัจจุบัน 7 ดาราดัง หลังโบกมือลาวงการบันเทิงไทยไปอยู่ที่ต่างประเทศ จะมีใครกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คุณฮาเวิร์ดหวัง อดีตนักร้องดังแห่งวงใจแอนเรียกได้ว่าในยุคนั้นไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนี้อย่างแน่นอนครับ ปัจจุบันได้กลับไปอาศัยอยู่ที่ประเทศไต้หวัน หันมาทำงานเป็นฝ่ายรักษาความปลอดภัยที่บริษัทแห่งหนึ่งในประเทศไต้หวัน และยังได้ทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองออกจำหน่ายบนช่องทางออนไลน์อีกด้วยนั่นเองครับ คุณเจสันยัง อดีตพระเอกดังที่ทำเอาแฟนๆแอบใจหาย หลังจากที่พระเอกลูกครึ่งขอเบรกงานในวงการบันเทิงไทย ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย และได้ผันตัวเข้าทำงานที่กรมตำรวจแห่งรัฐควีนส์แลนด์ ล่าสุดคุณเจสันยังได้อัปเดตผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวกับภาพลักษณ์ที่ดูเปลี่ยนไป ดูหล่อเข้มขึ้น งานนี้ทำเอาแฟนคลับนั้นพากันเข้าไปกดไลค์รัวๆ แห่คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก กับความหล่อในลุคใหม่ที่ดูสะดุดตาออร่านายตำรวจเปล่งประกายมากๆเลยทีเดียวครับ คุณดอนธีรธาดา อดีตพระเอกหนุ่มชื่อดัง ที่เป็นที่โจษจำของสาวๆไทยในสมัยนั้น หลังจากแจ้งเกิดเต็มตัวกับภาพยนตร์ไทยเรื่องฟ้าในปีพ.ศ. 2541 และได้รับรางวัลตุ๊กตาเงินดาวรุ่งฝ่ายชาย ปัจจุบันคุณดอนได้ลาวงการบันเทิงไทย ย้ายไปอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา และยังได้เป็นสตันท์แมนมือทองในวงการฮอลลีวูด เป็นที่รู้จักกันในนามดอนไทย มีผลงานภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์หลายเรื่องให้เราได้ติดตามกันมากมายเลยทีเดียวครับ คุณอุ้มสิริยากรห่างหายจากวงการบันเทิงไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาเป็นการถาวร ถึงวันนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 15 ปีแล้วล่ะครับสำหรับอดีตนางเอกสาวคุณอุ้มสิริยากร หลังจากแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับสามีชาวอเมริกัน และมีลูกสาวสุดน่ารักด้วยกัน2คน เวลาว่างเมื่อไหร่ คุณอุ้มก็จะผันตัวเป็นแม่ค้าขายต่างหูแฟชั่น หารายได้เสริม และยังเป็นแม่บ้านที่คอยดูแลลูกๆและสามีเป็นอย่างดี แฟนๆยังคงคิดถึงเสมอตามกดไลค์ผ่านอินสตาแกรมเป็นประจำเลยทีเดียวล่ะครับ คุณน้ำฝนโกมลฐิติ อดีตนางเอกดังจากละครนายฮ้อยทมิฬและสุดสายปานที่โด่งดังมากๆในยุคนั้น ตอนนี้ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงไทยไปอย่างถาวร หลังจากแต่งงานกับสามีหนุ่มชาวอเมริกัน มีลูกชายด้วยกัน2คน และยังทำธุรกิจเปิดร้านไอศกรีมอยู่ที่อเมริกาอีกด้วยนั่นเองครับ คุณโจ้จักริดอดีตนักแสดงมากฝีมือที่เข้าวงการมาตั้งแต่เด็ก มีผลงานให้เราได้ชมกันมากมายหลายเรื่อง แต่ในช่วงหนึ่งของชีวิตคุณโจ้จักริดเดินทางผิดพลาดข้องเกี่ยวกับยาเสพติด แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง และบทบาทของจิตอาสาช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันคุณโจ้จักริดนั้นได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และเปิดฟู้ดทรัคขายอาหารไทย เป็นอีกหนึ่งธุรกิจก้าวใหม่ของชีวิตนั่นเองนะครับ ปิดท้ายกันที่คุณเจนนิเฟอร์ โปลิตานนท์อดีตนักร้องและนักแสดงสาว ที่หลังจากแต่งงานกับอดีตพระเอกหนุ่มคุณอั๋นสราวุธ ก็ย้ายไปตั้งรกรากที่เคิร์กแลนด์ รัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมเปิดร้านอาหารไทยที่ชื่อว่าไทยอีสานอยู่ที่โน่น ปัจจุบันเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามกันไปแล้วล่ะครับ เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียว ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ